อย่าให้รูปร่างอ้วนกลมของเจ้าทองหลอกคุณ เพราะแมวส้มประจำวัดป่าตัวนี้กำลังซ่อนความลับที่เกือบทำให้คนตายมาแล้ว ทุกเช้าน้าชัยสัปเหร่อเก่าต้องเดินผ่านซุ้มประตูวัดเพื่อไปทำธุระ แต่เจ้าทองมักจะมานั่งขวางทางอยู่จุดเดิมซ้ำๆ ไม่ว่าน้าชัยจะไล่อย่างไร มันก็ไม่ยอมขยับ จนวันนี้น้าชัยหมดความอดทน เพราะกำลังรีบจัด เขาตะโกนด่าพร้อมพุ่งเข้าไปจะอุ้มเจ้าทองโยนพ้นทางให้พ้นหูพ้นตา แต่ทันทีที่มือสัมผัสตัวแมว แววตาขี้เกียจของมันกลับเปลี่ยนเป็นดุดันสีอำพันวาวโรจน์ มันขู่ฟ่อเสียงต่ำอย่างที่ไม่เคยทำมาก่อน พร้อมตะปบแขนน้าชัยให้ถอยกรูด น้าชัยโกรธจนหน้ามืด หวังจะคว้าไม้มาสั่งสอน แต่สายตากลับเหลือบไปเห็นเงาดำทมิฬเลื้อยขยับอยู่ในพุ่มไม้ตรงจุดที่เขากำลังจะก้าวเท้าลงไปพอดี มันคืองูจงอางยักษ์ตัวเขื่องที่ชูคอแผ่แม่เบี้ยนิ่งสนิท พร้อมฉกสังหารทุกอย่างที่เข้าใกล้ ลมหายใจน้าชัยแทบหยุดนิ่ง ขาสั่นพับๆจนแทบยืนไม่อยู่ เพราะถ้าก้าวไปอีกเพียงก้าวเดียว ชีวิตของเขาคงจบสิ้นลงที่นี่ ที่แท้การที่เจ้าทองมานั่งกวนประสาทขวางทางอยู่ทุกวัน ไม่ใช่เพราะมันอยากเล่นหรือขี้เกียจ แต่มันคือผู้พิทักษ์ที่มองเห็นภัยอันตรายก่อนใครในวัด น้าชัยทรุดตัวลงก้มกราบขอบใจเจ้าแมวส้มพันทางตัวนี้ ที่ใช้แววตาลึกลับเฝ้าระวังความตาย และช่วยชีวิตเขาไว้ได้